ต้องใช้แผน ซั่นอีเฒ่าจ่มแท้เลย <laughs> บ่ทันข่อยดอกเจ้าเฒ่าเอ้ย มันต่างกัน ไหวพริบมันต่างกันเฒ่า <laughs> อยู่บ่ล่ะ โอ้ย โอ้ย เบิดแล้ว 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 เอา ถิ่มไว้นี่ละ <laughs> โอ้ย จักหน่อยก่อน เฮ้ย ชื่นใจ ฮ้อนท้องวาบวาบ ฮ้อนท้อง ฮ้อนท้องวาบวาบ <laughs> มาแล้ว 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 อีเฒ่ามาแล้ว
โอ้โห ปาดโธ่
แม่นหยังล่ะ
มื้อนี้ก็เป็นผู้ฮู้ผู้ดีแหละ
เอ้า ใช่แล้วเนาะ
ฮะ กินน้ำติมื้อเนี่ย
แค่น้ำนี่แหล้ว สิแม่นหยัง
ปาด ใส่คำคิงเบิ่งกันน่ะ
<laughs>
โอ้ ก็บ่ไข้นี่ล่ะ
บ่ไข้ บ่ไข้ดอก
มีหยังเข้าฝันให้กินน้ำล่ะบัดนี้น่ะ
ก็บ่มีหยัง
โอ้
อยากเปลี่ยนนะ อยากเปลี่ยน
โอ้
เปลี่ยนแปลงชีวิต
พ่อใหญ่สมเพียงเปลี่ยนไปอ่ะ บ่ธรรมดาเด้เนี่ย คนเฮา โอ้ คนเฮามันเปลี่ยนแปลงได้เนาะ
แม่นๆ เปลี่ยนแปลงได้
จังซี่เลย เอาจังซี่ จังซี่เลย
ไปหาเฮ็ดแนวกินแม่
ฮะ
ไปเฮ็ดแนวกิน
โอ้ย ข่อยเฮ็ดแล้วแล้ว
เฮ็ดแล้วแล้วบ่
เฮ็ดแล้วแล้ว
ซักผ้าถูเฮือนแล้วแล้วบ่
เอาซักผ้าถูเฮือนมันหน้าที่ไผ ซักสิกล้าถาม
ข่อยลืมคาวเฒ่า ข่อยลืมคาว ขอโทษ
โอ้ย หิวน้ำว่ะ
เอ้ย ไปหากินอยู่ในตู้เย็นพุ้น น้ำนี่มันบ่เย็นมันบ่เย็น
ฮะ
มันบ่เย็น เอาให้ข่อยกิน
ข่อยเจ็บคอ ข่อยบ่กินน้ำเย็นช่วงเนี่ย
น้ำบ่เย็นก็มีอยู่ในตู้เย็นน่ะ อยู่ข้างๆ ตู้เย็นอยู่ข้างล่างน่ะนะ
เจ้าสิแพงไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ข่อยคร้านย่างขึ้นไป ข่อยขาเคล็ดมาเนี่ย เจ้าฮู้จักบ่
เอ้า คันเจ้ากินข่อยก็ขี้คร้านขึ้นไปเอาไหม
เอา
ข่อยเอามาไว้ให้ข่อยโดยเฉพาะเด้นี่
ข่อยสิไปเอามาให้ดอก
โอ้ย เว้าบ่รู้เรื่องเลย
โอ้ กูบ่งึดหลายเถอะดอก บัดนี้เมียหิวน้ำก็หวงว่านี่แม่ โอ้ เจ้าสิมาหวงกิ๊กๆๆๆๆนะ ซ้ำน้ำนี่เจ้าก็กล้าหวงข่อยติ
โอ้ย
สิไปเทต้มปลาค่อใหญ่ถิ่มเนี่ย เจ้าหวงน้ำข่อยเนี่ย
เออ เทถิ่มโลดเฒ่า
ปาดโธ่ มึงเว้าอยู่นี่ มึงหวงกูคักหวงกูแน่เลยเจ้าเนี่ยน้ำเนี่ย
บ่ได้หวง แต่ว่าเดี๋ยวข่อยย่านข่อยกินบ่อิ่ม
โอ้ กูว่าแล้ว โอ้ ดังกูพร้อมอย่างดี
<laughs>
ว่าแม่นเซากินแล้ว
แต่เซาปานใดล่ะ
หัวดีเอาใส่ขวดน้ำ
<laughs>
โอ้ย กูมางึดมางอหลายแท้เนาะ โอ้
เดี๋ยวข่อยไปถูเฮือนซักผ้าก่อนเฒ่า ไปถูเฮือนซักผ้าก่อนเด้อเฒ่า
ไปไวคักเนาะ ถูเฮือนซักผ้าบัดเนี่ย
ไปแล้วครับ
เอามาเนี่ย อันนี้น่ะ
เอาไปยัง
เอามาเนี่ย โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ไปเลย เทถิ่มมันเบิดนี่ละมื้อเนี่ย
เฒ่า
บ่เฒ่า เฒ่า เฒ่า เฒ่าละ หดน้ำต้นไม้ไปเลยค่ะมื้อนี้
โอ้
หลอกกูดี